สวัสดีผมแพนในวันจะมา reaction เพลงจดหมายผิดซองนั่นเองนะฮะ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นของวันที่ สิบสี่นะฮะวันนี้ผมถ่ายคือวันที่ สอง เมษายนก็คือวันนี้แหละ นะฮะซึ่งผมรู้ว่าจะเป็นแบบเดิมมันก็คือลงไปใต้ นะฮะอันนี้ก็ไม่ชัวร์ เหมือนกันก็เลยบอกว่าอัดไว้ก่อนดีกว่านะฮะ ถ้าไม่อัดสัปดาห์หน้า ถ้าไม่อัดสัปดาห์หน้าเนี่ย สิบเอ็ด ก็อาจจะ ไม่ สิบเอ็ด ก็อาจจะบอกว่าลง ลงไปเลยในช่วงมืดนะฮะ โอเค แต่ว่ามีความ เพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยว จะ บอกในโพสต์แล้วกันนะฮะโอเคถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันผมจดหมายผิดซอง
พี่แสนดีใจได้รับจดหมายจากไปรษณีย์จากหน้าซองถึงพี่สอดซองสีนี่ไม่ใช่ใคร พี่จำแน่นอนว่าบังออนส่งถึงพี่ชาย เปิดอ่านดูข้างในตายตายและจดหมายผิดซอง เนื้อความจดหมายน้องเขียนบรรยายถึงชายคนอื่นบอกว่าทนขมขื่นที่กล้ำที่กลืนน้ำตาไหลนองเจ้าชายถ้อยคำที่หวานล้ำสำนวนร้อยกรองที่อ่านและพับใส่ซองน้องมีคู่จองหลายคนน้องมีคู่จองหลายคน สองนั้นเป็นของพี่ สองนั้นเป็นของพี่แต่จดหมายนี้สิเป็นของใคร บอกพี่หน่อยได้ไหมน้องเขียนถึงใครก็นอชอบกล ได้อ่านสำนวนจ้าจารู้ไหมน้ำตาของพี่จะหล่นยิ่งอ่านยิ่งช้ำสุดทนท้อคนละไม่น่าหลายใจ พี่แสนอาลัยรีบตอบจดหมายส่งให้น้องคืนหากแม้จะมีชายอื่นจะอย่ามาฝืนบอกรักพี่ชายให้น้องโชคดีต่อแต่นี้จะไม่รักใคร พี่ถึงนอนร้องไห้เสียใจเพราะจดหมายผิดซองช้ำใจเพราะจดหมายผิดซอง
โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะฮะ จดหมายผิดซอง นะครับผม ซึ่ง เมื่อกี้ผม วางปากกาแรงนะฮะสังเกตจากคลิปที่แล้ว กุ๊กแก๊กกุ๊กแก๊ก อยู่ตรงนี้นั่นค่ะ แล้ว คือยังไงเสียงมันก็เข้าอยู่แล้วนะใกล้ขนาดนี้ คู่ ประมาณสอง คู่นะฮะคู่ประมาณสองวัน นะฮะ ที่เหลือเดียว ไอตอนจำอ่ะ ไอตอนจำก็แบบเฮ้ย คือแบบว่าแบบ จำไปมั่วซั่วเอาไปหมดเลยนะฮะแต่ว่าของวันที่สิบสองพฤษภาเนี่ยผมจะหา คู่ นะฮะ เพราะว่า ในสเกตโต หรือตารางตรงนี้เนี่ย ในเองเนี่ยนะฮะมันเดี่ยวเยอะเลยนะฮะ ก็ จะเอาคู่ ต้องเอาคู่ไว้ได้นะ โอเค อะไรละ โอเคเดี๋ยวผมตัดตรง dead air ออกนะฮะเพราะว่า เนาะผมก็มียังมีทิ้ง dead air ไว้นานอยู่ นะฮะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรเหมือนกันเนาะ เพราะว่าอย่างหนึ่งเลยก็คือ พูดไปแล้วก็ ง่ายๆว่ามันจะซ้ำกับประโยคเดิมยังไงก็จะตัดช่วงทับส่วนนั้นออก นะฮะจะตัดตรงโซนนั้นออก เนาะ แล้วก็เรื่องเพลงว่ายี่สิบไม่ใช่ยี่สิบขอไปสิบสองพฤษภาคมจะเป็นของวันนี้ แต่ว่าวันนี้เดี่ยวก็เลยน่าจะของอาทิตย์ที่แล้ว เดี๋ยวไปค้นดูก่อนของอาทิตย์ที่แล้วนะฮะว่าถ้าเป็นคู่ก็จะเอามานะครับผมโอเคแพ้มาเยอะละห้านาทีละโอเคครับผมคุณผู้ชมหมดแล้วกับกับพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะฮะและขอพูดได้เลยว่าสวัสดีวันสงกรานต์ หรือสวัสดีปีใหม่ไทยนั่นเองนะครับผมสวัสดีครับตลอดสวัสดีครับ